ส่งงานรอบดึก Isuzu ดีแม็ก มาใส่แก้เพลาตกท้องช้างจ้ากระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงาน Isuzu ดีแม็ก คันนี้ค่ะลูกค้า จำไม่ได้ว่ามาจากไหนแต่ว่าน่าจะมาจากข้างในในกรุงเทพนี่แหละค่ะแล้วลูกค้าเลิกงานก็ดิ่งมาที่ร้านเลยค่ะคุณค่ะมาถึงร้านดึกเลยก็ไม่เป็นไรลูกค้าแจ้งมาว่าถ้าไปถึงตอนนี้จะ ร้านจะเปิดรอไหมโอ้ไม่ใช่ปัญหาค่ะขอแค่มาค่ะยังไงก็รอจะค่ำมืดดึกดื่นแค่ไหนก็รอทำเที่ยงคืนก็ทำกันมาแล้วนะคะแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะแค่ใส่แก้เพลากลางนี่จ้ะช่างแบงค์นั้นก็เอาไปประกอบอะไรจะเสร็จเรียบร้อยเลยเห็นไหมพูดประเดี๋ยวประดาว ก็จะเสร็จงานแล้วนี่จ้าก็จะยึดตรงนี้ค่ะไม่ให้เพลามีเสียงเนอะไม่ให้เพลามันกระพือนะให้มันแน่นๆเหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแค่นี้เองทำงานแป๊บเดียวแต่ลูกค้าเสียเวลาเดินทางไกลเพราะรถติดช่วงเย็นยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะเลิกงานแล้วอุตส่าห์รีบมาใส่ที่ร้านเดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณค่ะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์มีปัญหาอะไรโทรเข้ามาหรือขับรถเข้ามาให้ดูได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ